โค้ชเทกุก็มองว่าสาเหตุที่ทำให้นักเตะอาจจะดูจะเหนื่อยๆในเกมนี้ไปก็เนื่องจากในสองนัดต่อจากนี้นะครับโค้ชโอ่งบอกว่าต้องเก็บหกคะแนนเต็มให้ได้นะ สวัสดีครับผมชุปรัชญาครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก็ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในช่องผมด้วยนะครับชุปรัชญา Channel ในช่อง YouTube นั่นเองนะครับอ่ะในคลิปนี้จะมาพูดถึงหลังเกมฟุตบอลไทยลีกศึก Friday Night กันหน่อยนะครับในเกมที่ บี จี ปทุมเฉือนเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปแบบสุดหืดจับเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูชัยจากปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ในนาทีที่เจ็ดสิบสองก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย บี จี ปทุมโอ้โหเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับกว่าที่จะเก็บสามคะแนนแรกของพวกเขาในซีซั่นนี้ได้เนี่ยต้องใช้คำว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียวนะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ย บี จี แข่งไปสามเกมก็มีอยู่สี่คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งหลังจบเกมเนี่ย ทางมาโกโตะเทกุราโมริเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลยนะครับสำหรับการที่พวกเขาเล่นเกมนี้แบบที่ต้องเหนื่อยหนักเลยนะครับกว่าจะได้สามคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งตัดหลังเกมไปดูกันนิดนึงนะครับการเข้าทำของ บี จี ในเกมนี้เนี่ยสิบสี่หนนะครับยิงเข้ากรอบสี่นะครับส่วนลำพูนน่ะจริงๆแล้วก็ไม่เป็นรองเลยนะครับลูกทีมของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับลำพูนเนี่ยเข้าทำเข้าทำสิบนะครับยิงเข้ากรอบไปสองนั่นเองนะครับแล้วก็ บี จี เนี่ยครองบอลได้มากกว่านะครับก็ถือว่าตามคาดนะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่หลังเกมเนี่ยโค้ชมาโกโตะเทกุราโมรินะครับก็บอกว่าโอ้โหเกมนี้บ่นลูกทีมยับเลยครับเขาบอกว่าลูกทีมเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยขยับหาพื้นที่กันนะครับทำให้ไอเดียเกมรุกหรือว่าการครองเกมเนี่ยดูจะก็ไม่ค่อยเหนือกว่าทางลำพูนด้วยเลยแล้วก็ทำให้เกมรุกก็ดูฝืดๆไปนะครับและที่สำคัญเนี่ยเกมนี้การเข้าทำการครองบอลเนี่ยมันเสียง่ายไปหน่อยนะครับแล้วก็เขาก็ติติงเขาก็บ่นนักเตะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยวิ่งหาช่องเข้าทำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยขยับกันโค้ชเทกุก็มองว่าสาเหตุที่ทำให้นักเตะอาจจะดูจะเหนื่อยๆในเกมนี้ไปก็เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะโปรแกรมที่ถี่ยิบเลยนะครับสามวันเตะทีสามวันเตะทีประมาณนี้นะครับทำให้ลูกทีมมีบางจังหวะที่ดูจะช้ากว่าคู่แข่งอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยเป็นผลพวงที่ทำให้เกมนี้ฟอร์มก็ดูยังจะไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่นะครับแฟนๆก็บ่นเหมือนกันว่าเอ๊ะตัวเต็งลุ้นแชมป์ทำไมเล่นได้ประมาณนี้นะครับไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งเลยแล้วก็ถือว่าหืดจับเลยนะครับกว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้ในเกมนี้นะครับซึ่งก็ทางโค้ชเทกุบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปปรับกันนะครับอาจจะต้องไปเพิ่มมิติในเรื่องของเกมรุกด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็อาจจะอาจจะปรับเรื่องของการ recovery ร่างกายนะครับเพราะว่าการที่ต้องเตะแบบทีๆแบบนี้ดูแล้วนักเตะอาจจะปรับสภาพไม่ทันนะครับทำให้ รูปเกมดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ขอเวลาไปปรับจูนตรงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแต่อย่างไรแล้วก็ถือว่า ก็มีจุดบกพร่องให้เห็นเหมือนกันสำหรับ บี จี นะครับ ขณะที่ฝั่งลำพูนอันนี้หนักกว่าเลยนะครับผ่านไปห้าเกมตอนนี้ลูกทีมของโค้ชโอ่งนะครับมีแค่คะแนนเดียวและที่สำคัญครับยังยิงคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับโอ้โหเหลือเชื่อจริงสำหรับราชันโคขาวนะครับในการขึ้นมาไทยลีกแล้วก็เจอกับนรกไทยลีกตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นเลยนั่นเองนะครับโค้ชโอ่งให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าสาเหตุที่แนวรุกตอนนี้ยังจบสกอร์ไม่คมยังปลดล็อกยิงในไทยลีกไม่ได้เลยก็เนื่องจากนะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจแท็กติกแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีจังหวะที่โต้กลับใส่ทาง บี จี ได้เหมือนกันแต่ จบไม่ได้จบไม่คมแล้วก็วิ่งกันเหมือนกับว่าสเปซสปะไปหมดเลยนะครับมันยังไม่เข้าจุดโฟกัสอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เอ่อนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ลำพูนยังยิงคู่แข่งไม่ได้เลยในห้านัดที่ผ่านมานั่นเองนะครับและที่สำคัญเองโค้ชโอ่งบอกว่าในห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอแต่ยักษ์ใหญ่ไงทั้งชลบุรีเอ่ยทั้ง บี จี นี่เอ่ยนะครับแล้วก็การท่าเรือเอ่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลทำให้ลำพูนเองก็ควานหาชัยชนะไม่เจอนะครับเรื่องนี้ทางบอร์ดบริหารอย่างบอสตานโค้ชโอ่งบอกว่าได้โทรคุยกันตลอดแล้วเขาก็เข้าใจได้นะครับก็ยังให้โอกาสนะครับในการที่จะทำทีมต่อไปนะแม้ว่าในห้านัดที่ผ่านมายังจะดูไม่มีทิศทางที่ดีเท่าไหร่นั่นเองในสองนัดต่อจากนี้นะครับลำพูนต้องเจอกับนครราชสีมามาสด้าและต่อด้วยโปลิสเทโรโค้ชโอ่งบอกว่าต้องเก็บหกคะแนนเต็มให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยโมเมนตัมมันจะไม่ดีเลยนะครับถ้าทำได้เนี่ยจะทำให้ทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางที่โอเคมากขึ้นแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันจะทำให้ความมั่นอกมั่นใจแล้วก็สภาพจิตใจของนักบอลเนี่ยมันจะแย่หนักเข้าไปอีกครับฉะนั้นแล้วต้องหกแต้มเต็มนะครับไม่งั้นเนี่ยโค้ชโอ่งอาจจะชะตาขาดก็เป็นได้เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใครจำกันได้นะครับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดปลดโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพเนี่ยหลังจากจบเกมนัดที่เจ็ดนะครับซึ่งสถิติฤดูกาลที่แล้วการปลดโค้ชเกมแรกของศึกไทยลีกอยู่ที่เกมนัดที่เจ็ดอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าโค้ชโอ่งกับลำพูนวอริเออร์จะกู้สถานการณ์ที่มันวิกฤตให้ฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าอย่างไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่านั่นคือเบื้องลึกเบื้องหลังของไทยลีกนะครับที่ผมมาสรุปให้ฟังในเกม Friday Night ระหว่าง บี จี ปทุมที่เฉือนเอาชนะลำพูนไปได้นั่นเองนะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในคลิปนี้มากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ชุปรัชญาของผมด้วยนะครับใน YouTube Channel นั่นเองอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ